เพราะเด็กยังไม่มีฟันหรือเด็กยังไม่ครบอาการสามสองเนี่ยจะเผาไม่ได้
บ้านกลางทุ่งนาหลังนี้กลายเป็นที่กล่าวขานกันในหมู่บ้านทันทีหลังข่าวการเสียชีวิตของสาวตั้งครรภ์ห้าเดือนแพร่กระจายออกไปซึ่งคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือแม่ของผู้เสียชีวิตที่ต้องอยู่กันตามลำพังกับหลานเพียงสองคนเธอยังคงทำใจไม่ได้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เขาออกรถเราก็นอนมองเห็นเนี่ยนะหน้าต่างหน้าประตูมีออกไอ้นี่เนี่ย
ไปทางนั้นเหรอ
ไปทางนี้ ไปก็ไปส่วนทางไอ้คนที่เมามันเมาไอ้คนเนี้ย มาทางเดียวกัน
ค่ะ
มาทางเดียวกันก็ชนกัน ผมก็บอกว่ามันร้อง วันละห่างเราสักสองวานมันร้อง ร้องไว้แล้วก็เงียบไปเลย
สามีของผู้เสียชีวิตบอกว่าเขาพาภรรยาซ้อนท้ายมาตามถนนในหมู่บ้านเมื่อถึงจุดเกิดเหตุก็ประสานงาเข้าอย่างจังกับรถจักรยานยนต์อีกคันซึ่งไม่ได้เปิดไฟหน้า จากนั้นทั้งสามคนก็หมดสติไป
ก็จะตายจะช็อกเอาเลย ไม่ไหวแล้ว
มีลางสังหรณ์อะไรก่อนไหมคะวันนั้น วันที่เกิดเหตุ
มี ก็อีตอนกลางวันเราไม่เคยนอนกลางวัน เก้าปีสิบปีไม่เคยนอนอีวันจะมีมีมันจะไปนะ ตอนกลางวันเนี่ยเขาไปอยู่นาเขาพอมืดมันเข้ามาจะมากินข้าวเราก็หุงข้าวมันก็ไม่ได้กิน เราก็ง่วงนะพวกคนบ้านหลังเขียวๆนะเขามาคุยด้วย ตอนวันก็นอนไม่หลับไม่อยากตื่นเลยปากคุยกับข้าวตาหลับ แล้วพอจะมืดเลย ลูกมาแล้วเรายังไม่นอนเนี่ยนอนตรงนี้ยังไม่ตื่นเลย
นอนทั้งวันเลยวัน
นอนทั้งวันเลยง่วง แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมล่ะ แล้วอีกคนตายมันก็ไม่พูดอะไรไม่พูดหรอกฟังออกมาลูกในท้องเนี่ยดิ้นดุ้มดุ้มดุ้มเนี่ยเขาใส่เสื้อโป่งๆใช่ไหมล่ะเนี่ยแล้วมันก็ห้อยมา กางเกงก็รัดเสื้อก็รัดกันนะถกผ้าเนี่ยเราเห็นล้านวิ่งดิ้นเราก็รู้ว่าจะไม่รอด
ลูกในท้องยังยังมีชีวิต
ยังดิ้นอยู่ก็ที่เขาคาดแม่คาดใจลูกยังดิ้นอยู่เลย
แม่ของผู้เสียชีวิตไม่รู้จะทำอย่างไรกับศพลูกสาวซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นผีตายทั้งกลม ต้องเดือดร้อนหาผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาช่วยดีกว่าซึ่งมีคนแนะนำว่าในอำเภอวิเศษชัยชาญนั้นมีผู้รับจัดการเรื่องแบบนี้อยู่คนหนึ่งซึ่งเชี่ยวชาญการผ่าผีตายทั้งกลมโดยเฉพาะ
คือครูบาอาจารย์ที่ผมเรียนมาเขาบอกว่าเด็ก ยังไม่รู้นิติภาวะยังไม่ครบอาการสามสิบสอง ห้ามเผา ยิ่งอยู่ในท้องของมารดาด้วยบิดามารดามันอันตรายมาก มันจะเฮี้ยนถ้ายิ่งสวดยิ่งเฮี้ยนยังก็ปลุกปลุกผีออกจากโลง แบบไม่น่ามาขนง
ลุงสนมพาเราไปดูจุดที่เขาฝังศพเด็กทารกไว้กว่า สามสิบ ศพรอบๆบ้าน ซึ่ง ยี่สิบ กว่าศพเป็นฝีมือการผ่าผีตายทั้งกลม ซึ่งคุณลุงบอกกับเราว่าที่ต้องฝังไว้ใกล้ๆเพราะจะได้ดูแลพวกเขาให้ดี ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรแต่ศพล่าสุดนี้นี่เอง กำลังจะเกิดปัญหาขึ้นเนื่องจากญาติจะนำศพไปสวด และนั่นคือการปลุกผีดีๆนี่เอง
ทีแรกอ่ะ ผมตั้งใจจะมาผ่าผ่าเลย นะจะมาผ่าเลยเพราะโบราณเขาบอกว่าตายท้องกลมอ่ะอย่าไปสวด คล้ายๆว่าเปิด ผีออกจากโลงเขาห้ามสวดเขาจะเผาก็เผาเลย แต่ทางนี้ทางญาติอาจจะจะสวด ผมบอก ผมไม่มีอะไรมั้งนะผมก็เอาศพไปให้อาบน้ำแล้วก็สวด สวดคืนแรก ปรากฏการณ์ว่า มายืนอยู่หน้าศาลา
เรื่องเล่าปากต่อปากแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วจนหลายคนเริ่มหวาดผวาโดยเฉพาะบริเวณที่เกิดเหตุซึ่งไม่น่าเชื่อว่าผู้เสียชีวิตจะกระเด็นมาเสียชีวิตอยู่ข้างๆศาลพระภูมิพอดี ทำให้ชาวบ้านเลี่ยงที่จะใช้เส้นทางนี้แม้จะต้องอ้อมอีกไกลหลายกิโลเมตรก็ตามที พวกเขาก็ยอมครับ
เราก็ไม่กล้าไม่กล้าแบบไม่กล้าจะผ่านแบบว่า แบบไงอะ เหมือนเหมือนคำที่ว่าเล่าลือคือคนตายท้องกลมเนี่ยเราก็มันมันค่อนข้างกลัวมากกว่า ทั้งนั้นที่เราไม่เคยกลัวผีหรอกนะ แต่ถามว่ากลัวไหมกลัว
มีคนเจอ มีคนเจอแบบเป็นเด็กร้องอะไรเงี้ยก็ผ่านมา ก็ก็ได้ยินข่าวอย่างนั้น แต่แต่ก็ไม่กล้ามาแถวนี้เหมือนกันเพราะที่ตรงนี้มันเปลี่ยวมาก มันเป็นป่าด้วย แล้วก็มันตายท้องกลมอะไรเงี้ยก็ก็ก็กลัวกันมากคนแถวนี้
เชื่อ เพราะได้ฟังรุ่น พ่อแม่แล้วที่พูดมาที่สมัยก่อนนะเด็ก คนผูกคอตายท้องตายผีตายท้องกลมอ่ะ จะดุมาก <laughs> พูดตรงๆเลยเซี่ยว
พอคืนที่สอง ตรงที่ประสบเหตุน่ะ ไม่มีใครผ่านเลย เจอก้งโคมั่งมั่ง นอนขวางถนนมั่ง ทางเส้นนั้นคนต้องผ่าน ไม่ผ่าน ทำไงอ่ะ ผมก็บอกคืนนี้
หลายคนเตือนแล้วว่าควรจะพาเอาเด็กออกก่อนครับ แต่นี่ล่วงเลยมาถึงสองคืนแล้วหากเข้าคืนที่สาม การพาศพ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก ในที่สุดคืนที่สามของการสวด ญาติก็ยอมให้ผ่าโดยขนศพจากวัดไปทำพิธีที่ศูนย์กู้ภัยวิเศษชัยชาญ
จะขออนุญาต เอามีดไปทำพิธีกรรม ต่างๆโดยคือวันนี้มีผู้เสียชีวิตจะไปทำการชำระกิจศพฉะนั้นต้องใช้มีดเหล่านี้ครูบาอาจารย์ อย่าได้ลบหลู่ดูถูกให้ลูกจงเจริญรุ่งเรืองคือมีดหมอเนี่ย บรรพบุรุษ ผมเป็นคนที่สี่ อาจารย์ผู้เสียชีวิตไปแล้วคนที่เก้าสิบกว่า อยู่ใต้วัดเนี่ย อายุเก้าสิบกว่าคืออาจารย์ชวน แกก็คือแกก็มีลูกหลายคน แต่แกไม่ครอบให้ใคร แกครอบให้ผมคนเดียว แกบอกมึงเอาไว้นะเอาไว้ช่วยเหลือคนยากคนจนไม่ใช่เอาไว้หากินนะ เวลามึงเมื่อก่อนผมก็ไม่ใช่คนดีเท่าไหร่หรอก ก็เที่ยวหัวเก่งเขาบอกว่ามึงเก็บไว้ ไว้เบื่อเจอคนยากคนจนไว้ช่วยเหลือเขาห้ามมาไปหากินนะ แล้วก็ ห้ามเรียกร้อง ร้องทุกกรณีจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของห้ามเรียกร้อง แล้วของในศพห้ามหยิบเด็ดขาดจะเป็นทองเป็นนาคเป็นเงินเป็นเท่าไหร่ก็ห้ามหยิบ
จากไม่มีพื้นที่ รถกู้ภัยจึงกลายสภาพเป็นห้องผ่าศพทันทีซึ่งพิธีกรรมแบบนี้ไม่ใช่ใครจะทำก็ได้ เพราะหากพลาดหรือลืมขั้นตอนใดไปสิ่งไม่ดีอาจจะเข้าตัวได้ดังนั้นจึงต้องมีการเรียนรู้ขั้นตอนคาถาบทสวดต่างๆลุงบอกว่า ทุกวันนี้ ยังหาคนสืบทอดวิชาไม่ได้เลย เพราะผู้สืบทอดต้องมาเรียนรู้วิชาอย่างต่ำห้าปี
ไม่ไม่ไม่เราไม่ได้พากลูกพากแม่ เราเพียงจะคัดเอาแม่ออกจากลูกเขาเหมือนก็เหมือนก็คลอดมาแล้วเหมือนกัน เหมือนก็คลอดเหมือนกันแม่เขาก็ไม่เป็นห่วงลูกลูกก็ไม่เป็นห่วงแม่ แล้วผมมาอยู่กับผมไม่ใช่ว่าผมจะผูกมัดหรือล่ามโซ่ ผมก็ผูกผมก็ทำพิธีกรรมว่าอยู่ด้วยกันอยู่กับพ่อกับแม่ไปไหนก็ไปด้วยกันกินอยู่ก็กินด้วยกัน ถึงเวลาไปเกิด ตรงนั้น
มันเป็นความเชื่อของคนรุ่นเก่าๆอะนะว่า จะต้องแยกกันนะ แม่กับลูกเนี่ยต้องต้องเผาแยกกัน เพราะไม่งั้นจะจะเฮี้ยนมากกว่านี้อีก
ตายแล้วเขาไม่ผ่าเด็กออกนี่เขาว่าเหมือนลนน้ำมันพายอะ โบราณเขาบอกนะ มันมันมันพายมันเผาสองคนอะ เขาก็ มันตามประเพณีเขาต้องต้องผ่าเด็กออก
ด้วยความชำนาญที่พามา ยี่สิบ กว่าศพ ลุงสนมใช้เวลาไม่นานนักก็พาเอาศพเด็กออกจากท้องได้สำเร็จ
เสื้อผ้ามัน
เสื้อผ้าหนู
เดี๋ยวไปวางนู่นก่อนวางนู่นก่อน
วางไหน
แม่ไปไหนผ้ามันป้าเอาไปไว้บนบนโต๊ะนู่นก่อน เดี๋ยวทำแม่ก่อน เอาลูกน้องมันโต๊ะ
หลังจากผ่าได้สำเร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนการเย็บแผลให้เรียบร้อยซึ่งหลังจากนี้ก็จะส่งศพกลับไปที่วัดเพื่อทำพิธีต่อไป สำหรับการฝังศพเด็กทารกพิธีการก็ไม่ยุ่งยากอะไร เพียงแค่ ต้องมีของเส้นไหว้ให้ครบตามตำรา ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีกรรม
งานมันขุดนี่เอา มันขุดที่
หลังจากทำพิธีและเผาศพแม่เด็กไปเรียบร้อยแล้ว นึกว่าเรื่องทั้งหมดจะจบลงด้วยดีแต่กลับมีบางอย่างเกิดขึ้น
พอเผา คนบ้านเราอะเวลาศพเข้าเตาแล้วจะต้องนำศพ กระถางธูปกับรูปไปบ้าน ตรงนั้นญาติก็เรียกเรียกเข้าบ้านเลย เรียกเข้าไปบ้านแต่ปรากฏการณ์ว่าเข้าไปแล้วมันไม่สงบ
คนลูกสาวนั่นก็ยืนตรงเนี้ย เราขึ้นไปหาอาบน้ำมีคนเล็ก อาบน้ำคนเล็กได้แต่เสื้อ นุ่งเกงไปไหนวะ อยู่ไหนวะนุ่งเกงก็หาไม่เจอ แทะผ้าเขาเป็นกระหนับกระหนับอยู่
ค่ะ
เขาก็ยื่นมือมาเนี่ยกำมือได้ยื่นมือมา
ยื่น ยื่นมือเข้ามา
ยื่นมือมันกำลังจะมืดมืดเลยล่ะยื่นมือมามามาที่ตะกร้าผ้าเนี่ยเนี่ยยื่นยื่นแค่เนี้ยเนี่ยยื่นแค่เนี้ย
ค่ะ คือคุณป้าเห็นแค่ตรงนี้
เห็นแค่แค่แค่มือเนี่ย เห็นเห็นก็จำได้
ว่าเป็นมือของลูกสาว
เออฉันก็ไม่แน่นอนว่ามือลูกเราแล้วขึ้นอุ่นมารอวันนึงใจมันมืดแล้วเลือลูกอยู่ข้างล่างไปรอเรา เห็นก็ทำกินหัวไปติดฝ้าเนี่ยติดฝ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยติดฝ้าเนี่ยเขาก็ชักค่อยๆชักนี่เรา
อืม
นี่เราก็ร้องลูกกับแม่เป็นไงแม่เป็นไงลูกไม่วิ่งไปหาเราก็โดดโดดบ้านเลยเนี่ย กลัวใหญ่เลยใช่
กลัวเหรอคะ
กลัว ร้องวิ่งเลยคือนะแม่นอนบ้านเลยทิ้งมานอนบ้านหลังนั้นหลังเขียวน่ะ ทิ้งหมดเลย
ไปทำพิธีให้นะไปเชิญวิญญาณให้เขาออกจากบ้านให้ไปอยู่ที่อื่นก่อนนะว่ายังไม่สมควรจะเข้าบ้านเพราะแม่ลูกยังกลัวอยู่ พอเสร็จแล้ว ผมก็ทำพิธีทำมงคลให้ ตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้ ก็ไม่มีอะไรปรากฏการณ์เลยคนก็เดินออกเดินเข้าอย่างสบายโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกวันนี้ก็อยู่อย่างสบายสบาย
ไปที่ชอบไปชอบแล้ว
เดี๋ยวพี่เจอ
แม่หนูไปชอบชอบแล้ว
อืม อืม
นับว่าเสร็จสิ้นภารกิจโดยสมบูรณ์ครับ แม้อาจจะเป็นความเชื่อที่ดูล้าสมัยไปบ้าง แต่หากความเชื่อเรื่องนี้มีอยู่จริง ก็นับว่าเป็นการปลดกรรมให้วิญญาณทั้งคู่ได้ไปสู่สุคติ และทำให้คนที่อยู่ข้างหลังดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างสบายใจนะครับ
ตาข้าแต่ให้หนูทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้ วันนี้พ่อได้เอาของมาเซ่นไหว้ มีของกินและของเล่นทุกอย่างขอให้ไอ้หนูจงกินจงจะอยู่มีความสุขหากว่าอดอยากอย่างไรหรือมีอะไรขอให้เข้าถึงสู่ในตัวพ่อนี้ให้บอกพ่อให้รู้จะไปรบกวนชาวบ้านเขา พ่อจะคอยดูแลลูกเองขอให้ลูกจงเจริญรุ่งเรือง